โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ ยโสธรเมืองบั้งไฟโก
จังหวัดยโสธร เมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ประกอบไปด้วย 9 อำเภอ 78 ตำบล 885 หมู่บ้าน มีประชากร 533,394 คน สมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดยโสธร มีนางสุภัทราพร สุริยะ เป็นประธานสมาคม มีสมาชิกแม่บ้านสาธารณสุขจำนวน 223 คน กิจกรรมที่ดำเนินการ สนับสนุนกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย วัยนักเรียน โดยมีเป้าหมายเด็กจังหวัดยโสธร มีพัฒนาการสมวัย IQ เกิน 103 ในปี พ.ศ. 2569 ติดตามเยี่ยมหญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพและผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทย จังหวัดยโสธร ประจำปี 2566 ดำเนินการในพื้นที่รับผิดชอบ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบกน้อย ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร มีจำนวน 3 หมู่บ้าน กิจกรรมและผลการดำเนินงาน หลังจากรับการถ่ายทอดนโยบายนำสู่การปฏิบัติ เริ่มต้นจากการประชุมคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดยโสธร เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์และวางแผนดำเนินงาน ต่อด้วยการประชุมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพและผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลพัฒนาการเด็กจังหวัดยโสธร ประจำปี 2566 มีจำนวนผู้สูงอายุได้รับการพัฒนาศักยภาพ 50 คน ผู้ดูแลเด็ก 3 คน อสม. 10 คน ชุมชนส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ในกรณีที่แม่ทำงานต่างจังหวัด ฝากนมมาฝากที่ธนาคารนมแม่ ผู้สูงอายุดำเนินการเฝ้าระวัง และส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในชุมชน ร่วมกับพระสงฆ์ ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน เกิดการสานพลังความร่วมมือที่เข้มแข็งในชุมชน เด็กได้รับการดูแลอย่างครบถ้วน ในการดำเนินงานในชุมชน เราดำเนินการสัปดาห์ละ 1 ครั้ง สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขได้มอบชุดอุปกรณ์ของเด็กเล็ก เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็ก นอกจากนี้ผู้สูงอายุได้เข้าไปร่วมทำกิจกรรมกับเด็กในศูนย์พัฒนาการเด็กเล็ก เช่น การเล่านิทาน การสอนให้เด็กประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุธรรมชาติ โดยมีการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายเพิ่มเติมหลายๆ หลักสูตร เช่น หลักสูตร หนังสือภาพนิทาน และสื่อแผ่นพับนักคิด หลักสูตรทำของเล่นสร้างเพื่อลูก หลักสูตรการอ่านกับการพัฒนาเด็ก นอกจากนี้ยังเป็นชมรมผู้สูงอายุที่เข้มแข็ง มีกิจกรรมถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้แก่ หมอลำพื้นบ้าน การสานกระติบข้าว มีการติดตามหนุนเสริม เยี่ยมบ้าน กรณีที่เด็กมีพัฒนาการล่าช้า และติดตามประเมินผลโดย จัดเวทีถอดบทเรียนเดือนละ1ครั้ง ติดตามในไลน์กลุ่ม จากนั้นสรุปรวบรวมข้อมูล และคืนข้อมูลชุมชนให้กับผู้เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานพบว่า เด็กอายุ 0-5 ปีจำนวน 50 ราย ได้รับการประเมินพัฒนาการจำนวน 50 ราย ร้อยละ100 พบพัฒนาการสมวัยครั้งที่ 1 จำนวน 39 ราย คิดเป็นร้อยละ 78 พบพัฒนาการสงสัยล่าช้าจำนวน 11 ราย คิดเป็นร้อยละ 22 ติดตามการกระตุ้นด้วยคู่มือ DSPM โดยผู้ปกครอง 1 เดือนจำนวน 10 ราย พัฒนาการสมวัยครั้งที่ 2 จำนวน 49 ราย ร้อยละ 98 ส่งต่อทันทีที่โรงพยาบาลคำเขื่อนแก้ว 1 ราย เพื่อพบแพทย์และกระตุ้นพัฒนาการด้วยธิดา 4i พบว่าแพทย์วินิจฉัยออทิสติก 1 ราย และยังพบมีภาวะซีด 2 ราย ส่งพบแพทย์เพื่อรับยา ผู้เลี้ยงดูเด็กเป็นพ่อแม่จำนวน 28 คน ร้อยละ 56 เป็นปู่ย่าตายายจำนวน 22 คน ร้อยละ 44 ความพึงพอใจของผู้สูงอายุและผู้ปกครอง ร้อยละ 98.45 ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง สร้างความผูกพันระหว่างครอบครัว ส่งผลให้เป็นพื้นที่ต้นแบบ การขับเคลื่อนตำบลมหัศจรรย์ 1,000 วัน plus สู่ 2,500 วัน จากการดำเนินงานเกิดนวัตกรรม คุณตาคุณยายโค้ชเด็ก เป็นการร่วมมือระหว่างผู้สูงอายุกับโค้ชเด็ก ซึ่งเป็นอสม.จำนวน 10 คน ซึ่งผ่านการอบรมหลักสูตรพื้นฐาน ซึ่งสามารถเพิ่มทักษะในการกระตุ้นพัฒนาการเด็กได้ และนวัตกรรม ผู้เฒ่าฮักเด็กน้อย พาฮ้องพาลำ พัฒนาการเกินวัย เป็นการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีการถ่ายทอดสู่ลูกหลานที่เป็นวิถีชีวิตในชุมชนที่ง่ายและได้ผลเร็ว ส่งผลกระทบในวงกว้าง ผลสำเร็จจากการดำเนินงานเกิดจากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในชุมชน เจ้าคณะอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ครู ผู้ดูแลเด็ก วัด โค้ชเด็ก บุคลากรสาธารณสุข ผู้สูงอายุ พ่อแม่ ผู้ปกครอง ที่ร่วมกันสร้างพลังของเด็กให้กลายเป็นอนาคตของชาติที่มั่นคง สิ่งที่จะพัฒนาต่อเนื่องในอนาคต ส่งเสริมให้มีลานทำกิจกรรมสำหรับเด็กและผู้สูงวัย และกิจกรรมเปิดเวทีให้เด็กแสดงออกเดือนละ1ครั้งในชุมชน โดยภาคีเครือข่ายในชุมชน สุดท้ายนี้ สมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดยโสธร อยากจะบอกกับทุกคนว่า ใช้พื้นที่เป็นฐาน บูรณาการทุกภาคส่วน สร้างกระบวนการเรียนรู้ สู่ชุมชนต้นแบบ พัฒนาการเด็กดี